สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ แซมไปเปล่า ตอนนี้น้องเดิน น้องก็คือนำหน้าเราไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเอารถออกหรือยัง เดี๋ยว ว้าว อันนี้เป็นห้องพักนะครับ อันนี้ห้องพ่อเต๋อ ห้องพอไปยัง เอาเก็บห้องแล้ว เฮ้ยหลิว bye bye เจอกันที่งานนะครับ หายังแพ็ค อันนี้คืนนี้เจอกันที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ
บรรยากาศดีมากเลย
บรรยากาศแบบเลิศมาก
ตอนเช้าคือแบบ
หนาวมาก
หนาวแบบ มาก งอมไม่ตื่นเลย
เอ้ยนั่นไงกำลังจะไปแม่ติ๋ม ถ่ายรูปน้องไว้ก็ได้นะแม่นั่นไงลงมาแล้ว
แต่น้องลงมาแล้วนะ
ถ่ายรูปน้องไว้ก็ได้
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
แม่ติ๋ม
มีครอบครัว
มินิคูเปอร์ของจริงของพ่อปุ้ย ฮักแพงแม่ขอถ่ายรูปหน่อย
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
สุด อุ้ยทำไมรถพี่ฝุ่นเยอะรถแม่ติ๋มไม่มีเลย มาเร็ว ได้ไหม
ถ่ายรูปให้หน่อย
ไป
ย้อนแสงไหมทางนี้
ย้อนฝั่งนี้ก็ได้ครับ
ฝั่งนี้นะฝั่งนี้
มา
ห้องพัก
อามถ่ายรูปให้แม่หน่อย อันนี้เขาเป็นหน้ารีสอร์ทนะครับ มีคนตามมาด้วยน้ำก็คือที่เราสุด
มาค่ะ
ตามมาพักกับเรา
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ขอบคุณค่ะคุณแม่
น้องเหมยมาถ่ายขอบคุณค่ะน้องเหมยจะ
ครับ มาแล้วมาต้องมีส่วนลดนะแม่
ขอบคุณค่ะล่วงหน้าเลย
แม่เดี๋ยวหนูมาใหม่แต่ว่าต้องมีส่วนลดให้หนู
<laughs>
ได้
บรรยากาศดีมากเลยครับ
กำลังออกมาพ่อ
เอาเหรอ ไม่นึกว่ามันไปถึงแล้วไงเห็นมันบอกว่าไอเนี่ยธุรการดารนะ
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวกดคลิปไปด้วย
โอเค
ไม่เห็นห้องเลยนะห้องพัก
อันนี้รถเล็กสว่าง
วันนี้น่าจะสอดแจ้ง นะครับ
น้องเหมยถ่ายให้แม่หน่อยค่ะขอกล้องแม่หน่อยดิ
ขอบคุณค่ะ
ขอกล้องหน่อยขอกล้องแม่หน่อย
มันย้อนแสง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหนูมาใหม่นะคะ
ขอบคุณมากนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่า ที่พักแบบดีมาก
สบายมากแม่บรรยากาศ
บรรยากาศ ตอนเช้า
ขอบคุณมาก
ดี
เป็นยังไง
ค่ะขอบคุณสามหนุ่ม
ตอนเช้าโอเคค่ะ
ขอบคุณสามหนุ่มนะ
ตอนเช้าก็หนูตื่น
ขอบคุณนะครับ
6 โมงอ่ะลุกขึ้นมาดาดฟ้ากับพี่เอิญ
มีหมอกไหม
เยอะมากค่ะ
เฮ้ย
นั่งใส่ไปเลย
เสียดายอ่ะ
เห็นแต่พี่ไอดินขึ้นมานั่ง แต่ว่าไม่มีเพื่อนเลย ว่าจะปลุกแต่ว่า
ตื่นสักตี 5
อีหลีบอก
พี่ตื่นตั้งแต่ หลังหนูนิดนึง
ตื่น7 โมง
ตื่นสวยอ่ะ มันไม่เห็นหมอกแล้ว 7 โมงอ่ะ
เห็น story หนูพี่ก็เลยเดินมาป้าคนของเรา
โอเค
เจอกันที่งานนะครับผม
ขอบคุณค่ะเจอกันที่งานนะคะ
บ๊ายบา
เดี๋ยวหนูซื้อของไปตุนเยอะๆ
ย
บ๊ายบาย
โอเคเดี๋ยวพี่จะไปซื้อของเหมือนกัน
เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแม่ อันนี้ ได้เวลากลับไปทำงานแล้ว น้องแซม คืนนี้อยู่หนองเรือครับขอนแก่น
น้องเรือครับ
บรรยากาศคือเลิศเนาะ
ถ่ายวิวก็ได้
อันนี้วิวนะฮะ ก็ติดกับภูเขาเลย เราก็จะเดินทางไปงานต่อนะครับ
มันอยู่กับโค้ชทำหนึ่ง
สอง
มาเที่ยวแบบตัวแม่
ตัวเม
เดี๋ยวเราจะไปนี้กันต่อ
ไปไหน
ครับ
เราดูคลิปหน้านะครับเราจะพาไปคาเฟ่ที่ไหนรอติดตามนะครับวันนี้เราจะไปคาเฟ่
เดี๋ยวเพิ่งปิดนะให้มันครบแปดก่อน
ไม่ใช่อีก4 นาที
เดี๋ยวถ่ายเฮ้ยดิวนั่งซาเล้งมา
เดี๋ยวรอดูนะครับว่า
เราดูก่อน
รอบต่อไปจะเป็นใครมา
อ้าวพ่อเติมมาแล้ว
มินิคูเปอร์เหรออะไรมินิคูเปอร์
มินิคูเปอร์
มินิคูเปอร์สามล้อ
แต่ขนาดแบบ แดดออกแค่มีอากาศแบบเย็นๆเนาะ
ใช่ คือแบบไม่อยากตื่นเลยจริง
ตื่น7 โมงแล้วก็ ลงมาทานข้าวแล้วก็นอนต่อ
ๆไม่นอนเลย
เพราะว่าความทำงานออมถ้านอนไม่เต็มอิ่ม
เมื่อกี้กาแฟไปนอนไม่หลับ
กินกาแฟมาเมื่อกี้ เอาใส่ไปไหม หรือจะเอา
อ่ะ ถือกล้อง
คือรถคันนู้นเหรอ
อันไหน
เดี๋ยวพี่เช็ดรถก่อน
พอเติมไปแล้วนะครับคัน
มาอย่าง
ฮะ
ที่สอง
เอาอะไรนะ โอ้ยมีผ้าอันนี้นะผ้าเปียกนะ
ไม่มี
ถ้าเปียกเหรอ
ผ้าเปียก
นี่ไง
ดูดิ
ไม่เปียก
เขาทำมันถึงจะออกอ่ะ มีผ้าเช็ดชู่ไหม
ไม่มี เอาผ้าเปียกเช็ดก็ได้แต่จะเปลืองนิดนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่เอาผ้าเปียกเอา ผ้าธรรมดาก็ได้นะผ้าที่ไม่ใช้อ่ะ มันจะไม่เป็นคราบ
ไอติมไปแล้วไปนาทียัง
ยัง
รอ ดู
มินิคูเปอร์สามสาวก่อน
เดี๋ยวพาไปดูห้องครับ อันนี้คือภูผา ภูน้อยแคมป์ ฮักวิวยินดีต้อนรับ บรรยากาศดีมากเลยครับ นี่ มาแล้วค่ะ
ยังรอเหรอ ยังรอถ่ายอยู่เหรอ
เออ
ยังไม่ครบ 8
ไปแล้ว
ต้องไปไหมจ๊ะ
ตัวแม่ตัวมัม
ปากแห้งมากเลย
<laughs>
ปากแห้งปากแตก
นี่กำลังทยอยออกมานะครับเหลื
ต่อแล้วก็รอติดตามชมนะครับ
อ สองสาว
อยากได้ภาพคนเอาเดี๋ยว ได้ไหมอะแซม
ดูภูเขานะครับ บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมาก
ไปคิดคลิปอะ
ลิง
ไม่ถึง ไปงาน ได้เวลาทำงานฝากปิดคลิปให้หน่อยจ้า
ฝากช่องพี่ตังด้วยนะคะ ตังศิรวิทย์ลำเพลินโชว์ Official นะคะพี่น้องค่ะ
เลิศ
ไปติดตามให้เยอะๆแล้วก็ฝากช่องต้นหลิวลำเพลินด้วยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ใหญ่
<laughs> ที่มือคือ
เราจะเอาไว้กินไง
อาหารเช้าเลิศเนาะเมื่อเช้า
เลิศ
อร่อยเนาะมีไข่กระทะด้วยแตงโมเนาะ
เยอะด้วย
ช่ำ
แตงโมแตงโมแตงโม
เลย <laughs> โอเคครับเดินทางปลอดภัยนะน้องหลิว
เดินทางปลอดภัยเช่นกันค่ะ
บ๊ายบาย